ถ้าจะให้ตอบนะครับ ว่าคุณชูวิทย์ใช่ไหมครับเพิ่งเปิดเผยมาเป็นดีลลับลังกาวี นะครับจริงๆผู้สื่อข่าวพวกเราน่าจะไปถามคุณชูวิทย์นะเพราะเขาเป็นคนเปิดเผย นะครับผมเองต้องในนามพรรคเพื่อไทยต้องเรียนด้วยความเคารพว่า เราไม่รู้ไม่เห็น จริงๆในเรื่องพวกนี้นะครับ ในนามของพรรคไม่มีที่จะไปดีลอย่างนั้นนะครับ
ได้มีการวิเคราะห์หรือประเมินสถานการณ์ไหมคะ เพราะช่วงนี้จะมีข่าวดีลลับออกมาตลอดแม้เพื่อไทยจะปฏิเสธ
ได้วิเคราะห์ไหมเหรอครับเราเองก็พยายามดูนะครับเนื้อหาสาระดูประเด็นทุกประเด็นนะครับ สิ่งที่อยากจะกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนก็คือว่าสถานการณ์การเมืองอย่างนี้ย่อมมีความคิดความเห็นที่แตกต่างหลากหลายนะครับ จะมีข้อมูลข้อเท็จจริงหรือไม่เนี่ยอันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ถ้ามองในมุมที่เป็นบวกนะครับ ที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเนี่ยส่วนไหนที่เป็นบวกผมก็ว่าเป็นเรื่องดีนะ จะได้มีข้อมูลที่มาเปิดเผยกันหลากหลายแต่ต้องดูว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่นะครับ ในนามพรรคเพื่อไทยที่ถูกกล่าวถึงโดยตรงเนี่ยก็ขอเรียนด้วยความเคารพครับว่า ในมุมของพรรคเนี่ยสิ่งที่เขาพยายามพูดออกมาเนี่ยไม่ใช่ข้อเท็จจริง นะครับไม่ใช่ข้อเท็จจริงเราเองเนี่ยยืนยันกับพี่น้องตลอดว่า เราไม่มีพฤติการพฤติกรรมไปทำอย่างนั้นแน่นอน เพราะสิ่งที่เราได้รับมาจากพี่น้องประชาชนเนี่ย จากพี่น้องประชาชนยี่สิบห้าล้านเสียงที่เลือกเรามาสองพรรคเนี่ยนะครับ มันเป็นสัญญาณที่ยิ่งใหญ่กว่า มันเป็นการมอบหมายภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราจะไปทำอย่างนั้นได้ นะครับพี่น้องประชาชนเขามีข้อตัดสินชัดเจนว่าเขาไม่เอาเผด็จการ เขาต้องการรัฐบาลประชาธิปไตยนะครับ เขามอบมาให้เนี่ยพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเนี่ย เราสองพรรคผมเชื่อว่า มีจิตสำนึกเรื่องนี้นะครับถึงอานัตที่พี่น้องประชาชนมอบมาให้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือทำอย่างไรที่จะทำให้เจตจำนงของพี่น้องประชาชนเนี่ยบรรลุ ซึ่งเขามุ่งหวังเอาไว้ เขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้านะครับ ที่จะเห็นรัฐบาลที่จะมาจากฝ่ายเสรีประชาธิปไตย นะครับเพื่อที่มาคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคืนโอกาสให้เขาทุกทรมานมาเก้าปีแล้วเนี่ย นะครับ ออกมาใช้สิทธิ์เจ็ดสิบห้านะครับร้อยละเจ็ดสิบห้านี่มันมากล้นไม่เคยมีปรากฏการณ์มาก่อน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงวิธีการการลงคะแนนเลือกตั้งอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และสรุปได้คือฝ่ายประชาธิปไตยได้เสียงท่วมท้นเนี่ย ผมว่าเราเรามองตรงนั้นเป็นหลักมากกว่า เพราะฉะนั้นข้อกังวลความกริ่งเกรงข่าวลอยข่าวลือดีลล้มดีลลับอะไรเนี่ยผมว่ามันหักล้างเจตจำนงของพี่น้องประชาชนตรงนั้นไม่ได้ เพื่อไทยเราก็ยืนยันครับเราจะไม่มีวันทรยศพี่น้องประชาชนครับ
มองไหมคะว่าสาเหตุอะไรทำไมเพื่อไทยทำอะไรตอนนี้ก็ถูกพุ่งเป้าโจมตีตลอดเวลา
ก็เป็นมิติทางการเมืองนะผมผมเองนะหัวหน้าพรรคผมมองเป็นเรื่องธรรมดานะ การแข่งขันทางการเมืองเนี่ยครับ การต่อสู้ทางการเมืองเพื่อให้ได้มาซึ่ง อำนาจจากพี่น้องประชาชนเนี่ย มันก็จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาแหละ มันไม่แปลกหรอกครับไม่ว่าจะก่อนเลือกตั้งหลังเลือกตั้งหรือแม้กระทั่งเป็นรัฐบาลร่วมกันไปแล้วเนี่ยก็ยังจะมีประเด็นนี้เกิดขึ้นตลอดไป เพราะฉะนั้นเรามองว่าเป็นเป็นเรื่องธรรมดาในระบบสังคมประชาธิปไตยนะ ความหลากหลายสิทธิเสรีภาพการแสดงความเห็นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะทำเอาความเห็นเหล่านั้นนะมันเป็นประโยชน์ต่อบ้านต่อเมืองได้อย่างไรเท่านั้นเองครับ